เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับแหมเกมนี้นี่ มันสะกิดต่อมความเป็นคนแก่ได้เลยนะครับ เกมนี้ใช่ไหมครับคุณเกณฑ์ไดชาย
ครับ ครับ
นะครับ คุณวีมา อันนี้นี่ผมจะลองให้คุณวีเล่นดูแล้วกันนะครับ ผมอยากไม่อยากโชว์ฝีมือครับนะครับ เกมนี้
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
มันไม่ง่ายเลย
มันไม่ง่ายเลยนะครับ
เอาล่ะเราจะเลือกใครดีครับ
แน่นอนเราต้องเลือกพระเอกเดคุณวี
ไปเลยเสีย
ไม่
เอ
เอื้อมาถึงมันมาแล้ว
อโจมตียังไง
กดปุ่ม B กดปุ่ม B กดปุ่ม B ดูที่จอยเดดูที่จอยเด
แบะแบะแบะ กึก
แล้ว L1 กับ
เอะ
R1 มันใช้ทำอะไรอ่ะ
กดรัวครับ
มีกดรัวด้วยเว้ย กระโดดกระโดด ระวังตกลงไปในตายนิดเจีย
ไม่ตายครับก็แค่ปา
ลองกระโดดลงไปเด้
หายจำ
นี่ต้องเรียก high jump ด้วย ใช้ยังไงอะ high jump อะ
ก็แค่กดขึ้นแล้วโดด
นะครับถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยเนี่ย
ผมก็เคยไม่รู้มาก่อนครับเจอร่างตกเหวจน game over ไป
กีตาร์ครับ
สัก20
ไอ้เจ้าพวกนี้มันก็กระโดดได้เหมือนกันนะครับทำไงดีอ่ะ
โช ช่างหัวมันครับ
มีก้อนหินด้วยใครปาก้อนหินลงมา
เราเจอก้อนหินให้เราวิ่งครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
นี่คือคุณ
แอเรียสมู
ฉี่แล้ว
เราต้องคุยกันก่อน
โอ้ ฉันหมูปวดมากอะไรข้าด้วย
แปลดิครับคุณวีแปลดิครับ
คุณเห็นผมอ่านภาษาญี่ปุ่นออกแล้วครับ
อ้าวคุณเรียนญี่ปุ่นอยู่ไม่ใช่ตอนนี้
ไม่เคยเรียนครับผมไม่เคยเรียนเผื่อจะมีใครมาใส่ข้อมูลผิด
กดค่ะ แหละครับ เนเจีย
ๆนะครับ ว
โอ้โหซ่อมชุดเกราะ
ีตอนนี้ข้อลูกค้ากลายเป็นสีทองแล้ว
อันนี้นี่มันบังคับไม่เลือกระหว่างซ่อมกับไม่ซ่อมหรือว่าจะซ่อมหรือไม่ซ่อมก็ได้หรือยังไงครับ
ซ่อมสถานเดียวครับ
แต่อย่างนี้เราจะเลือกคุยอะไรก็ไม่มีความหมายใช่ไหมครับและที่คุณวีเลือกนี่คืออะไรคุยนี่
อ๋อเป็นเลือกคุยครับ
แล้วเราเลือกโจมตีจะเกิดอะไรขึ้น
ข้อแรกจะเป็นโจมตี
ใช่ผมรู้แล้วว่าโจมตีมันจะเกิดอะไร
ข้อสองจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเปลี่ยนตัวหรือเปล่าวะ
นะครับไป เข้าไปเลย
แต่เดี๋ยวแล้วก็เปลี่ยนคุณบ้าง
ปราสาท <laughs> เขาใครเขา
ไปเลยชุนคุง
เฮ้ยมันไปได้เหรือชุนนะ
ดื้อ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 เอื้อ
ถ้าไม่เห็นว่าตีไกลผมไม่เอามาเล่นเนี่ยตัวนี้
วี ก็ใช่นะสิครับ เขาไปเลยอ๋อวี
จ้า มันเป็นตัวที่เล่นง่ายสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย
ก็ไม่เชิงนะครับ ก็แค่เขาใช้แส้เอ้ยโซ่
นะครับ
มันก็
ไม่ได
อีเครือ
้ มันมีคอสโมแล้วก็มีเลือด
ครับเราสามารถเก็บเซเว่นเซนได้ด้วยการเชื่อไล่ทิ้งพวกผู้กระจอก
โอ้โห ไล่ทิ้งด้วยกัน
ที่ไม่ใช่ไม่กระทั่งเซน หรือคือรังแกประชาชน
โอ้โหรังแกประชาชนจริงด้วยแม่งขึ้นน่าเกลียดมาก
ลาลาลา
น่าเสียดายที่มันมาสองฝั่งอ่ะเราก็เลยเสียเปรียบแถมเจ้าพวกนี้มันกระโดดได้ด้วยอ่ะ
วิ่งวิ่ง ฉันก็โดดได้เหมือนกัน ดูนี่สิไฮจัมกลับหลังด้วย
กระโดดได้ เออ อ๋อ
เอ้ยอย่าใส่วุธไกลดิ
แต่พวกนี้มันปาของได้อะทำไงดีอ่ะ
ก็ปล่อยสิครับ
เออเลือดเหลือ49แล้วรีบหน่อยก็ดีนะครับคุณวี นะครับโอ้โห
มันก็ดีนะ
เออมาแล้วอุกกาบาตเออ
แอนโดเมดาหมัดดาวตก
มาดาวตกอันโดเมดามันมีที่ไหนล่ะโอ้
นี่แหละ นี่คือ
ทอรัสอันเดบารอนนะครับตอนนี้
อันเดบารันครับ
ทอรัสอันเดบารัน
เจพีอาร์เทนอ
ทีพีอาเทนา
ขั้นแรกเราต้องเลือกก่อนจะใช้พลังต่อสู้เท่าไหน
เติมชาร์จพลังครับชาร์จพลังเอาเลือดก่อนเอาเลือดด้วยเลือดด้วยเลือดด้วย
ใช้พลัง แต่ผมมีวิธีแนะนำครับ
เอ๊ะจะทำอะไร เฮ้ย
คือ
ผมรู้แล้วคุณพีจะทำอะไรเร็วมาก
เอาไปตายเลยคุณ
ชนแก
วีเนบิลาเชน
ทำอะไรอ่ะ
ข้าจะหลบข้าจะตีดู
หลบพลัง
เขาครับจริงๆแล้วผมหลบไม่เป็น
เหรอ กดไม่ทันมากกว่าดิ
หลบไม่เป็นจริงๆครับ
ทำอะไรอ่ะวี
เอาละเราส่งใครไปตายต่อดีครับ
ไอคนตาบอด
นี่แหละพลังประชาชน
เพื่ออะไรอ่ะ
ต่อเป็นคนพิการแล้วไงอ้อสามารถปั๊มคอสโมอะไรได้แต่เปิดเกม
โอ้โห ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยเนี่ยวิธีนี้ ว่าแต่มันลดของคนอื่นได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วมันไม่ลดตั้งแต่แรกเหรอ
อ๋อสะใจดีจริงๆแล้วคือลืมเนี่ย
เหรอ
อ๋อลดไม่ได้ครับต้องเลือกตัวละครก่อน
โอ้
นี่สิ่งที่เรียกว่าการเก็บเวลครับ ถึงเกมนี้จะไม่มีเวลก็ตาม
ไอที่หมัดตกไปไกลหรือไกลว่านี่ขึ้นอยู่กับคอสโมหรือเปล่าหรือว่ามันบังคับอะไรอยู่แล้ว
ขึ้นกับคอสโมครับ
เร็วมาก
วิ่ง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 
โอ้เดินแบบ moonwalk
ยกเว้น ของคุณชุนที่อันนั้นเขาขึ้นอยู่กับ ตัวละครจริงๆ
อ๋อแสดงว่าถ้าสมมติว่าคอสโมผม999นี่มันก็จะพุ่งไปจนสุด map เลยใช่ไหม
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วมันจะออกไงออกทีละหมัดหรือว่าออกรัวๆเลย
เกาะแบบเนี้ย
โอ้
คือจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยแปะแปะแปะแต่ผมกดรัวเอา
กดรัวแล้วกดค้าง
กดรัวค้าง
กดรัวค้าง เร็วมากแก
นี่แหละวิธีการของเรา
พฤติกรรมของแกนี่มันช่างโหดร้าย
อุกกาบาตเนี่ย สามารถหลบได้ด้วยการอยู่ข้างล่าง แล้วก็ค่อยฟาร์มไปเรื่อยๆ
เร็วมาก เออเออ
เรื่อยๆนี่แหละวิธีการของเรา
อืมอ๋อ
แต่เชื่อว่าวิธีนี้จะไม่มีจุดอ่อน
แก เลือดใช่ไหมครับ
มันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่จุดอ่อนที่ร้ายแรงสุดก็คือ
แต่จุดอ่อนที่ร้ายแรงเดี๋ยวมันก็มาเองครับ
มันคืออะไร
คุณเคยเล่น
อ๋อรู้แล้วมันต้องโดนอะไรลงมาใส่หัวใช่ไหมผมจำไม่ผิดอ่ะนั่นไง
เป็นอย่างนี้แหละครับโอ้
ผมจำได้แล้ว
อ้อ
แต่ก่อน
พอแล้วพอแล้วโอ้ย ไม่เอาแล้ว
เฮ้อแกมาทำไมเจ้าหนูน้อย ผมมาที่เพื่อที่จะต่อสู้กับคุณไง เออช่วยเหลือฉันด้วยนะช่วยเหลือฉันด้วยนะช่วยฉันด้วย
โอ้ รู้สึกจะมีแรงปากดีนะ วี เรื่องพลังของชุนที่เพิ่งมองเท่งเมื่อกี้แกงเสียฆาตกร
เอ้ยสู้เลยอ่ะไม่คุยก่อนเลยอ่ะ
ไร้สาระเนอะ มาองค์กรงานโลซัน
เออ
อ๋อฮะ ดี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 
เดี๋ยวรอตอนมันโจมตีกลับมาก่อนเถอะ
วี
เออหลบไม่ได้ ผมว่าคุยก่อนเถอะ
เดี๋ยว มาเซตกันก่อน
สุดท้ายก็ต้องคุยอะไรไอ้หนูคิดจะคุยกับข้า
เดี๋ยวคุยกันก่อนสิ
ฟังฉันก่อนนะฉันไม่ได้อยากต่อสู้กับนายขนาดนั้นหรอกงั้นเหรอ
สัดวิ่งตอนนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆไหมครับ
ใช่ได้ยินแล้วครับ
งั้นก็มันก็มาโลซันคุยกันพอแล้ว
ถึงฉันจะไม่อยากสู้กับแกแต่ฉันก็อยากปล่อยหมัดใส่แกว่ะ
ก็ความคิดที่ดีนะ
รับไปหมัดกระทิงแดง ไม่เข้า
แกเป็นคนไทยเหรอ
ใช่ฉันเป็นคนไทยฉันรู้จักกระทิงแดง ปรี๊ดทำไมเสียงมันน่ารักจัง
แกง นี่สิ่งที่ผมได้ยินในใจครับ
หลบไม่ได้
ก็บอกว่าหลบไม่เป็น
ทำไมการเกณฑ์ในชายทำไมหลบไม่ได้
ฉันหลบไม่เป็น
เหรอี
ว ด
เออหลบ damage เข้าไป
อ๋อ
เฮ้ยรับไปหมัดกระทิงแดงจะตายแล้วอ่ะ แกน่ะมันอ่อนแอไอ้หนู ฉันไม่เชื่อหรอก
จะไม่เชื่อ เรากำลังเข้าไปเหมือนก้อนมังอาจโลซาน
โลซันเออฉันทำได้แค่นี้แหละ
อ๋อฮะ
แล้วโดนปล่อยกลับหลบไม่ได้
วี
เหลือ7
ยังไม่ตาย
เพิ่มคอร์สโมได้ไหม
ไม่ได้ครับ น่าเสียดายงั้นก็มาสั่งลา
รับไป มาสั่งลา นะครับเดี๋ยวมานะครับมีคนเรียกอ๋อ
ครับอ่าฮะ แอะ ติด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  ฝนเลยนะทุกคน อ้าฮะไปเลย มาถึงระดับนี้แล้วเราต้องให้พระเอกลาดครับ อัดพลังเต็มที่ โอ้ฮ่า แปะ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  ก็อย่างเงี้ยครับหมัดมันสั้น ใช่สิ ดูดูดู แปะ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  หมัดดาวตกมันใช้รังแกประชาชนดีจริงๆ ดึงดึง ไฮเอื้อ เอะ นรกวนลูป ตึก ดึงดึงดึงคราวนี้เราจะไม่พลาด ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น ย่า เอะ สมมติก็ตายเพราะอย่างนี้เลยครับ ตกเขียวตายเอง ย่า
เฮ้ยคุณเกณฑ์ไดชายอย่างเงียบเด้โอ้เล่นเกมมันต้องพูดไปด้วย
แปะ ครับ
กินข้าวเปล่า
ผมก็ว่าอยู่ในสภาพพูดไม่ได้แล้วครับ
ฮะ
จริงครับ
กินใช่ไหมงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงกด
ครับ
stop เกมไปก่อนดิกดสตาร์ทได้ไหม
พอส
เออใครแม่งใครมัน call มาวะขอนี่ เอาล่ะกลับมากันอีกครั้งนะครับ
ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณก้องด้วยนะครับ
ครับ
ขอเสียงหน่อยครับคุณก้อง
ไม่
มา
ไม่
ตอนนี้เราอยู่กัน3คนนะครับมีผมเกณฑ์ชาแล้วก็คุณก้องนะครับมาต่อกับ
สอง
saint seiya เลยดีกว่าอ้าว
ก็いきますคือ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้ เกมมันเล่นยังไง ไปแป๊บเดียวกลับมาเล่นไม่เป็นเลยครับ
โอ้ยไปกินข้าวมาแป๊บเดียวเอง
โชว์
ไม่รู้เหมือนกันช่วงหลังมันเกิดอะไรขึ้นตอน cast เกมทีไรมันต้องมีอาการหิวข้าวขึ้นมาประจำเลยก็ต้องมานั่งกินกันใช่ไหมครับ
นั่นสินะครับ
ในครับ
อาจจะมีพลังบางอย่าง สิงสถิตอยู่
ก็เป็นได้
เอาละเปิดโหมดฟาร์มแปะ
หมดความที่น่ารังเกียจ
แบะ
น่ารังเกียจจริงๆ
อยู่อย่างนี้แปะ แปะเอื้อ แม่นมาก
มันจะทำมาทำไมระบบหินหล่นใส่หัวผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ก็เขากลัววอลฟาร์มไหมครับ
โอ้กลัวอะไรมากมายหรือเปล่า
หินหล่นใส่หัว
ถ้าเกิดไม่ฟาร์มนี่ผมบอกตรงไม่มีปัญญาสู้
แต่หากในทางกลับกันถ้ามันไม่ทำหินหล่นใส่หัวนี่ผมว่าเซเว่นเซนนี่
ผมอยู่ตอนเซเว่นเซน 9999
เออ
มันมาแล้วไปละ
ข้าคืออันเดบารอนแกคิดจะสู้กับข้าเหรอไอ้หนู ผมมันไม่ยอมแพ้คนหรอกไอ้หน้าโง่
เพื่อนผมบอกจุดอ่อนคุณไปหมดแล้ว
ใช่แล้วจุดอ่อนของมันก็คือ เขา
เอ
เอ็ด
คนสร้างมันออกแบบยังไงครับให้มีเขาที่ออกมา
นี่ก็เห็นไหมมันมีเขายื่นออกมานั่นน่ะ แน่เจ๊ะ
ถ้าเราจะหักง่ายดีนะมันก็เวลซอนมัดดาวต่อ
แล้วอีกอันนึงเป็นหมัดอะไรอะ
มัดดาวห่างครับ
ไม่ใช่หมัดดาวหางอะ
ไม่เท่ครับมันต้องไวรัส
อยากได้หมัดดาวเหนือ
ไวรัส
เอ๊ะ
เออต้องหมัดดาวเหนือโห
นุสินะ ฮ่อแกล้งไม่เข้า
ทำไมมันไม่เข้า
คอสโมเราเหนือกว่าครับคอสโมเป็นตัวตัดสิน Attack และ Defense ทุกอย่าง
ถ้าไม่บอกนี่คิดว่าพะแนงหมูเลยเนี่ย
เป็นกษัตริย์หมัดดาวเหนือ วี
โอ้โห
ไม่เข้า
ไม่เข้าเออโดนมันด่าแล้วโดนมันด่าแล้ว
เออ
ไม่เข้า
เฮ้ย
อ่ะดาวหาง
เอามาอันเดอร์ไปกิน อันนี้น่าจะเข้า วิ่งวิ่งวิ่ง
ช่วย
วิ่งวิ่งไม่ตาย
เหลือสามเหลือสาม
ไอ้คอสโมกู177นะ
ไม่เข้าลดไปหก
เอาอะไรครับ
มาดาวหางดิ
เอกสารหมัดดาวเหนือ
หาง
วิ่งวิ่
เขตมันปล่อยไปรัวๆเหมือนเดิมอ่ะ
งแกน่ะตายไปแล้ว
เขาหัก
ปิง ใครออกแบบวะเนี่ย
จะไปไหนก็ไปเลยไปฉันแพ้กาแล้วไอ้หนู
รู้ตัวก็ดีแล้ว
เย
มีเซฟไห้ม
เสียงอย่างแบบ
จะ save เลยเหรอ
อาจจะเสียชีวิตได้
งั้นเราขอ save เพื่อความปลอดภัยก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะล่ะโอเค save เสร็จแล้วนะครับ
โอเค ครับ
นะครับ นะครับ
เอาล่ะวันนี้เราจะส่งใครไปใต้ดีครับ
เฮ้ยเฮียวกาไงเขายังไม่ได้ออกเลยนะ
เออจริงด้วย
ภาษาที่สามแล้วยังไม่มีบทเลยให้เขามีบทหน่อย
วี เราไปซะโยโกะ คอสโมของเราเจนดูคอสโมเสยานะครับ
ทำไมเซย่ามันเยอะสุดไม่เข้าใจว่ะ
เขาเป็นพระเอกครับ
โอ้ยแล้วเพิ่มแต่คอสโมให้เขาด้วยนะไม่เพิ่มเลือนให้เร็วมาก
อ่ะก็ได้
พอเหอะ
ก็จะบอกให้เป็นความรู้ว่าถ้าเกิดเอาคนไหนลาดบอส
เลือกแค่50 ก็พอแล้ว
จะทำให้คอสโมอะไรเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ ไม่พอ
เฮ้ยไม่พอยังไงสุดท้ายแกเข้าไปนี่แกก็ปล่อยมันตายฟรีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เรา ผมไม่ปล่อยคุณเขาตายฟรีหรอกคุณนี่พูดอะไร
เหรอ
ไปเลยเฮียวก้า
เออปล่อยหมัดปล่อยหมัดนี่คือหมัดโอ้โหก้อนหินมาแต่เริ่มเกมเลยอะ
วี นี่แหละไดมอนด์ดัสของข้าอ๋อฮะ
เออ
หลบยาสปิก
เอ๊ะทำไมหัวมันเหมือนไม่ใช่เป็นชุดเกราะมันเหมือนเป็นผมอ่ะไอ้ที่ชี้ๆออกมาน่ะแล้ว
นั่นก็เรียกหางหงครับ
ฮะ
เป็นปีกหงเนี่ย
เป็นปีกหงเหรอถ้าไม่บอกนี่คิดว่าขนเม่นเลยนะนั่นน่ะ อ้าวและที่ด้านหน้ายื่นออกมานั่นคืออะไรอ่ะ
วี ก็หงไงครับพูดอะไรแปลกๆนะคุณ
ไม่ใช่เป็ดเหรอ
ไม่ใช่ครับแค่เป็นห่าน
เป็ด
ห่าน
ห่านกับหงส์มันต่างกันยังไงอ่ะรู้จริงเลยอ่ะเออไม
เพอกดขึ้นโดด
่ ไปครับไป
ครับ วี
เราไม่สามารถต่อยก้อนหินได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยกันต่อยแตกไปนานแล้วครับ
มันมือมันมือ
เอื้อ
มันคันมากมันเซียนมากตอนนี้
ต่อยคนตายได้ต่อยเกาะคอสโกคอแตกได้แต่ต่อยหินแตกไม่ได้
เอ้ยบางทีหินเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าโกคอนก็ได้แต่ว่ามันหนักเกินไงเขาเลยไม่เอามาทำเป็นชุดเกราะ
อย่างนี้นี่เองไม่น่า
รู้ไว้ซะรู้ไว้ซะ
ทำไมคนใส่มันเดินล่อนอย่างสบายใจจัง
อีกอย่างนะโกเอื้อ
เอื้อ
จะบอกว่าโกคอนอ่ะมันไม่ใช่ทองหรอกไม่เชื่อลองคิดดูดิถ้ามันเป็นทองเวลาเขานั่งอะไรพวกเนี้ยชุดเกราะแข็งอย่างนั้นเขาจะนั่งยังไงอ่ะมันเป็นผ้าสีทอง
กูเคยเห็นเขานั่งเหรอ เอะ
แล้วก็มีเปลือกพลาสติกติดอยู่
เอ๊
<laughs> รู้ไว้ซะ ถ้ามันเป็นเกาะทองจริงๆอ่ะลองคิดถึงสภาพในตอนที่เขานั่งเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรอ่ะ
no นี่คือความจริงที่โหดร้ายอย่างนั้นเหรอ
โอ้ ใช่มันคือความจริงโหดร้ายรู้ไว้ซะ
no
ไม่รู้แกก็จงรู้ไว้ซะ
ไม่อยากรู้เรื่องอะไรเลย
ข้าจะเปิดเผยความจริงของโกคอนที่ทุกคนรู้นะบัดนี้
no อย่านะเดี๋ยวขายไม่ออก
ทำไมโอ้ยมันไม่เห็นมันเยอะจังวะ แล้วตกลงไปนี่ก็เริ่ม
เริ่มใหม่ครับ เป็นอย่างนี้ทุกด่านครับเร็วมาก
มันรู้ไงว่าเราไอ้นี่ไม่ได้
ครับ
อะไรนะ
เขารู้ว่าเราบินไม่ได้
<coughs> ใช่
วิ่ง
เฮ้ยทางเข้าปราสาททางเข้าปราสาท
เอาละฟาร์มโหมด
คือต้องเข้าฟาร์มหมดด้วย
วิ่ง
อะไรนะปราสาทที่เรากำลังจะเข้าต่อไปนี้มันก็คือ
วิ่ง ปราสาทของเจมินี่
เจมินี่ใช่เหรอ
ครับ
ไม่ใช่แคนเซอร์เหรอ
เจมินี่ครับ
เจมินี่ก็เจมินี่ครับผมดันจำผิดเป็นแคนเซอร์ คุณก้องรู้สึกว่าเขาจะเคยแปล cancer ว่ามะเร็งนะครับ
ครับ <laughs> อ้อ เกมนี้มีทางลับด้วยนะครับ
มีทางลับด้วยเหรอ
อยู่ที่ด่านนี้แหละ
มันใช่ทางลับที่ไหนแล้วมันโดนดูดไปไม่ใช่เหรอแต่กับผมไม่รู้แหละ
ฮิชิ จะ spoil
แกเป็นคนพูดก่อนนะ
โอ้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  โกรทำไม
นี่เจ้านั่นน่ะมันเป็นแค่ชุดเกราะเปล่าๆนะ
ถึงเป็นชุดเกราะข้าจะต่อยให้ดู
URY สวิง
ว่าจากวิ่ง ไดมอนด์
ตา
ดา ส กิงกิงกิงแกง โน another dimension
ไม่มือมันใหญ่ขึ้นอ้าว
วิ่งวิ่ง
โอ้โห นี่กูมาสกายเลย
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะแค่นอกโลกเอง
นี่นอกโลกนี่ ไอตัวที่เราเล่นอยู่มันหายใจได้นี่ก็ประหลาดแล้วนะ
ตามเรื่องแล้วมันไม่ได้อยู่ในอวกาศครับแค่อยู่คนละมิติ
จ้ะแต่นี่มันอยู่ในอวกาศเลยนะไม่
เออไม่
มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเราจะถลายตกไปได้นะครับมันตกแล้วมันตกไปเลยนะครับตรงๆนะครับ
เออ ครับ ก็ไปอย่างนั้นแหละครับ
มันจะเป็นแบบมาดากัสการ์นะครับตอนที่เครื่องบินตกมันจะปึ๊บกึ้
นี่นะเป็นเกมที่นูบมาก
ง เอาน่าไอ้เกมนี้นี่เกมรุ่นพ่อเลยเนี่ยอุตส่าห์มาแคสนี่คน ให้ผู้ติดตามเขาคิดกันเนี่ยว่า
เออ
เจ้าของ channel นี้อายุเท่าไหร่กันไปติดตามกันเอาเองนะครับ
ก็รุ่นเดียวกับอุปการีพวกคุณนะครับ
ใช่อ่ะเยอะไปเยอะไปเอ๊ะน้อยไปน้อยไป
เอะเอะเอะ
ไปเดากันเอาเองครับอายุเท่าไหร่ตอนนี้
วิ่ง
แต่คุณเกณฑ์ไดชารู้สึกจะขึ้นเลข 4แล้วนี่ใช่ไหม
วิ่ง เออ เออเออไม่นะครับแค่สามกว่า
ต้องกระโดดไปนะครับกระโดดไปกระโดดไป
ชวีชวิงชาวิงเออ
นี่ โอ้โห ป้ายเฮือ
วิ่งชึบ
เฮือเฮือ
วิ่ง
เฮ้ยไม่
no
ยาวเลย
ยาวเลยทีนี้
เห็นไหมเล่นแบบนี้แล้วมันเสียอารมณ์อะตกเหวปุ๊บเลยนี่ใหม่เลยอะใช่ไหมเสียอารมณ์เลยไม่รู้อะ
อย่างเฟลครับ
ผมก็มั่นใจนะครับว่า คนวีเขาจะผ่านไม่ได้คงไม่ต้องให้ถึงมือผมหรอก เดี๋ยวผมไว้ไปนั่งไขซิตต่อ
ผมก็หวังไว้อย่างนั้น
คอมคุณเล่นได้เหรอ
อือเออจบสิ้นแล้ว
ไม่ เลื่อนเหลือเพียงแค่119แกจะเอายังไงต่อ
แล้วฉันจะเอาอะไรมาชนะ เออ
ไม่
ไม่รอดแน่แล้ว
เฮ้ยอย่างน้อยผ่านวิถาผ่านด่านนี้ไปให้ได้แล้วอะไรยังไงค่อยว่ากัน
ผมคิดว่าผมจะไม่ผ่านนะครับ
ผมมั่นใจว่าคุณผ่านได้ น่าสงสารจริง
เออคุณต้องเอาเลือดที่เหลือจากด่านนี้ไปสู้กับบอสต่อนะครับบอกไว้ก่อน
ๆไม่จะ มาเดี๋ยวผมเล่นเองดีกว่าสงสาร
เออ
นี่
อืมอ่าฮะ
นี่เป็นเมียคนหล่อเล่นโอ้โห
โอ้โหตายแน่นอน
moonwalk เดินแบบ moonwalk
อืม
คุณเกณฑ์ได้ชายเล่นอะไรก็ไม่รู้อะเป็นไงต้องให้พระเอกเล่นเล่นเลยผมแค่นี้เนี่ยนะ
แค่นี้แหละ
โอ้แก ไม่
นายนะเล่นได้นูบมาก
ตายเลย
แอะ
ฉันไม่ไหวแล้วทุกคน
ฝากที่เหลือด้วย
ฉันอีกแล้วเหรอแต่ก็ช่างเถอะยังไงฉันก็เป็นพระเอกอยู่แล้วนี่ นี่ครับผมลุยทั้งอย่างนี้เลยดีกว่า
มันจะดีเหรอ
ต้องดีสิ
ดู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  ดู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 
เนี่ย
อ๋อฮะ
โอ้โห ตีเชยไม
เออ่ อ๋อคอยเราฝึกฝนตั้งแต่ตรงนี้นี่เอง
จ้ะ
มีหน้าเหรอ
โอ้โห
ฉันเป็นเกมที่ดีจริง
มันเป็นเกมอะไรกันแน่เกมนี้เกมอะไรวะเนี่ย
ๆว่าแต่ฉันจะได้ว่าตามเรื่องมันต้องขึ้นบันไดไม่ใช่เหรอเรื่องไม่ตูต้องมาผ่านบนสถานแบบนี้ดิเนี่ย
ใช่ จะไปรู้เหรอถ้าอยากเล่นก็ไปเล่นของเพย์3เด็
เป็นไงครับ
อันนี้ได้ขึ้นบันไดแน่แต่ก็ยังมีหน้าผาให้อยู่ดีสุดท้าย
จริงอะ เอ
จริงๆครับผมเล่นแล้ว
ก้อนหินทับหัว
สุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นหน้าผาใช่ไหมครับคุณก้อง
ก้อนหินทับหัว
ฮะ
ก้อนหินทับหัว
อะไรหัว
ก้อนหินทับหัว
ก้อนหินทับหัว
อ๋อก็ดีรับผัว
นะครับรู้สึกเขาจะไม่จบครับคุณก้อง
ครับ เข้าไปเลยอย่าไปกลัว
ไม่ข้าวครับฟาร์มก่อน
พุ่งตรงฉันมีปัญญาชนะอ่ะ
พูดตรงๆฉันอาจจะฟาร์มต่อไปได้ไม่นานแล้วล่ะเลือดฉันเหลือแค่นี้เอง
เอ
คืออะไรครับมันมีเก็บเวลด้วยครับ
ใช่ครับมันไม่ใช่ว่าเก็บเวลมันเหมือนกับเป็นการเก็บค่าพลังแล้วมาใส่ในตัวละครเนอะ
แปะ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 
มันดังแปะแปะแปะพลังกูจะหมดแล้ว
แปะแปะแปะ แปะ
โอ้โห
แปะ
จริงๆต้องใช้เฮียวกะเล่นนะครับ
ครับแต
ถ้าเล่นเฮียว่กะแล้วมันก็จะมี mission ลับให้แต่ว่าคุณเกณฑ์เดชาดันทำตายไปแล้ว
คุณนั่นแหละ
ก็คุณอะเหลือเลือดให้ผมแค่นั้นดูดิคนดูเลยไม่ได้เห็น mission ลับกันเลย
สุดท้ายคุณตกเหวตายนะ
เหรอ
อ่าฮะ
ยอมแพ้
วี
ชาร์จพลังเต็มที่ เปลี่ยนใจแล้ว
<laughs> ไม่ขึ้นเยอะไป
ไม่เลือดมันสำคัญกว่าเลือดมันสำคัญกว่าตอนนี้ เนเจีย
อ่าฮะ
โอ้โห โอเค
มีคอสโมสำคัญกับเรื่องนะครับบอกไว้ก่อน
คุณคิดว่าคุณจะไม่ตกเหวเลยไหมล่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว
จริงด้วย
เฮ้ย ถึงแกเนี่ยไม่มีทางสู้คนอย่างฉันได้หรอกเหรอ
Another Dimension
Another Dimension เฮ้ยเผื่อเราเจอเพื่อนเรานอนอยู่ที่นี่นี่
อาจจะ
อาจจะนะครับแค่อาจจะ คุณกินได้เชยอ่ะ
ครับ
ถ้าเล่นกระโดดแบบนี้ไม่ไหวก็บอกผมตั้งแต่แรกเลย
ก็ บอกตั้งแต่แรกแล้วครับ
ตอนไหนวะ
เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ย นะครับ
เออ
เนี่ยโอ้โห ผ่านได้ด้วยเฮ้ยไอ้ก้อนแดงๆนั่นมันก้อนอะไรขี้มูกหรือเปล่า
ก็ลองเก็บดูสิครับ
เก็บ
พลังอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะลองเก็บดูสิเก็บดูเลย
เนี่ยครับ ผมไม่รู้ไอ้ ก้อนอะไรเนี่ย
ก็จะบู
ผมไม่ไว้ใจอ่ะ
แปะแบะ
โหมีแตกด้วยเลย
บึ้งบึ้งแค่นี้หยุดเราไม่ได้หรอก
ใช่ โอ้โห อะไรของมันวะ เฮ้ยอืด
ดึง
อืด เต้นไม่ขึ้น
ดึง ตายอยู่ที่นี่เถอะ
โอ้โห
นี่แหละกับดักที่เราวางเอาไว้
โอ้ยไอเลย ทำไมมันเด้งไม่ขึ้นวะ
ดึง
มันคานไปก็ไม่ได้เว้ย
บึ้ง บึ้ง บึ้ง
เดี๋ยวก่อน
บึ้ง บึ้ง ปื๊ดปื๊ดปื๊ด บึ้ง
เอ้ยทำไมมัน
บึ้ง บึ้ง
นี่มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมันดันติดหัวข้างบนอีก นี่
ลองหันหลังโดดดูสิมันจะเด้งกลับไปก็ได้นะ
ไม่ได้เว้ยแม่งติดว่ะไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยมันถูกแม่งติด
โดดธรรมดาก็ได้นี่หว่า
นี่โหคนหล่อคนหล่อ
อ่ะเข้าช่องให้ผมดูหน่อย เอ๊ะเข้าง่ายๆฮะ แล้วก็ตกไปตายเจอ
เออ ฮือมา โอ้โห
เนอะ คุณรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหแม่งเริ่มสกายเลย
ไม่เริ่มก็ไกลอะเริ่มที่จุดเริ่มต้นเลยครับ
นั่นแหละโอ้โหเห็นแล้วหงุดหงิดเลย
ก็อย่างเงี้ยครับ
เห็นแล้วหงุดหงิดเลย
เกมสมัยก่อน
ไม่ ผมบอกแล้วเลือดจะสำคัญที่สุดด่านนี้
คือ ใช่อยู่นะ
ใครไม่เป็นคนคิดด่านนี้ขึ้นมาวะอยากเห็นขี้หน้าจัง เขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหม
แคปคอมครับ
ใช่อะครับคอมเป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมาเหรอ
ไม่ใช่ครับก็แค่ผมไม่รู้จักค่ายอื่น
เหรอ ค่าย Nintendo ค่ายซีกาหัดรู้จักซะบ้าง
จริงอ่ะ
อุดหนุนเกมเขาซะหน่อยเขาได้สนับสนุนรายการเรา โดนแล้วเป็นไรวะ
แอะ
แค่เสียเลือด
ไม่มีทางไม่มียา
เหรอ คุณโซลาแมน
เอื้อ
แก จะว่าเป็นคุณโซลาแมนเกิดราศีอะไรอะ
ราศีเปกัสซัสครับ
ไม่เชื่อ ราศีเปกัสซัสมันมีด้วยล่ะ
มีดิ แกไม่รู้จักกลุ่มดาวทั้ง88อย่างนั้นเลย
ไม่รู้จัก ผมรู้จักแค่12ราศีเท่านั้น
แน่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 
นี่กระโดดอย่างนี้
เนื้อเดือดป้า
ดีมาก
อ๋อ
นี่โอ้โห คนหล่อเป็นไง
จริงจริง
ไอ้เหี้ยทั้งเลือดทั้งมานาเลยแค่นี้เอง
เฮ้ย ช่องแคบเอว แปะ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 
ฮึบ
เออ
กระโดดไม่ไปอ่ะโอ้
เตรียมตัวตายได้แล้วครับดูจากเลือดแล้วคงไม่น่ารอด
ไม่ คนอย่างข้าเนี่ยนะไม่นึกเลยว่าคนอย่างฉันจะต้องมาตายในที่
แอะ
แบบนี้ โอ้ยเหนื่อยใจเว้ยเกมอะไรวะ
ง่าย
เกมอะไรวะเนี่ย
saint seiya ครับ
รู้แล้วว่า saint seiya โอ้
นี่สิครับคงไม่ใช่ซุปเปอร์ไซยา
ไปได้ถึงแค่นั้นเองอ่ะจะตายแล้ว
เออนี่จะคือว่ากระโดดฆ่าตัวตาย
เอ้ยไม่ยังไงเราต้องผ่านด่านนี้ไปได้ครับมันเป็นบททดสอบแห่งความมืดเออฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
คือ ไม่เลยชุนฉันเชื่อว่าในเวลาเฉียงนั้นต้องทำได้เซเว่นเซนทั้งหมด
โอ้โห เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย
120เออ
คุณเกณฑ์แต่ชายไม่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย นี่ตกลงฉันมาทำไมเนี่ยฉันไม่มีบทเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปคือค่ายเลย
ท้ายแล้วมันก็ต้องมาลงที่ฉัน
จะสังเกตว่าเซเว่นเซนทั้งหมดไปลงอยู่ที่เฮียวกะนะครับ
จงรับพลังไปทุกคน รับพลังไป
ระวังต่อยประชาชนไม่ตายนะครับ
เอ้ยเหี้ยไม่ต่อยไม่ตายจริงด้วยว่ะต่อยประชาชนไม่ตาย
โอ้สโมมีแค่นั้น
คืออะไรครับ
อะไอพวกเบสที่มันมีชุดเกราะอ่ะ ต่อยประชาชนไม่ตายอ่ะโอ้
ใช่ใช่ กำลังไปโดนประชาชนลุมประชาทัณฑ์อยู่ครับเออ
ไม่ โชคดีที่ข้ากระโดดสูงข้าเลยรอดจากการโดนประชา
เออ อาแอะ
ไม่ ผมว่า game over แน่เลยช่างเหอะไม่เป็นไรเมื่อกี้เรา save ไปแล้ว
เรื่องนี้ทุกคนรู้ดี
นะครับ โอ้นี่มันอะไรกันเกนจิเอ้ยต่อยประชาชน
เออฉันจะไม่ตาย
ประชาชนไม่ตายโหต่อยตั้ง 4-5 หมัดยังไม่ตายเลยโอ้โห
<laughs>
นี่พลังค่าต่ำขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อ
ดึง ดึง ชิบมาห้าหลบได้
แล้วงี้ข้าจะเอาอะไรไปสู้กับบอสเด้อ
เออพลังใจไงล่ะ
ไม่ได้อย่างน้อยเราต้องผ่านด่าน Another Dimension ไปได้
เรื่อยๆเท่านี้ครับ
เรียกแค่นี้ก็พอแล้วถ้ามันไม่ผ่านก็ไว้เจอกันปาร์คหน้าดีกว่านะครับ
เออได้แล้วพูดได้นูมา
แค่ประชาชนแกยังสู้ไม่ได้และแกจะมาสู้กับคนอย่างฉันกันเหรอ
เดี๋ยวก็รู้
งั้นก็รับไป Another Dimension ไม่ โอ้
แอะ
เอ้ยยังเลยเหลือ18 กระโดดไม่ขึ้นเลยเกมไม่กด
เมื่อกี้อุตส่าห์
เกมมันเป็นอะไรที่กดกระโดดได้ยากมากเลยในเกมนี้
เท เกมสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ทุกเกมครับ
โอ้ย ไม่เลือดเหลือต้อง8ข้าจะไม่ยอมตายอยู่ตรงนี้หรอก
เออ เหลือสองแล้ว อีกทีเดียวตายแต่ว่าฉัน
มา
เป็นไงหลบกระสุนได้อ๋อฮะ
game over ซะแล้วเฮ้ยในที่สุดก็ไม่เหลือเซนที่จะสามารถช่วยเหลืออาเทนาได้ทุกอย่างมันเลยจบลงแค่นี้หรือเนี่ย
แอ ตืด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 
หมดเวลา มาหมดเวลาแล้วอาเทนา
ว่า no แอ
game over ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ To be continue
ฟักแรกก็ game over ซะแล้ว
เจอกัน again บ๊ายบาย